ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับที่ต้องการจะขายนะครับ เป็นพื้นที่อยู่ในชุมชนในหมู่บ้านเลยนะครับ พื้นที่แปลงนี้นะครับขึ้นอยู่ตำบลเขาไม้แก้วนะครับ อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อยู่บ้านเขาไม้แก้วนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ อันนี้จะติดชุมชนแล้วก็ติดถนนสองด้านเลยทีเดียวนะครับ เป็นโฉนดคุดเขียวนะครับนส3กไก่นะครับ แปลงนี้ เนื้อที่ 29 ไร่ 2 งานนะครับ อยู่ในชุมชน นี่นะครับ มีเพื่อนบ้าน รอบเลยทีเดียว นะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อยนะครับ ขอบเขตนะครับก็จะตามถนนไปเลยนะครับ ไปติดกับเพื่อนบ้านด้านหลังนะครับ แล้วก็ ยาวไปนู่นนะครับ ไปหาบ้านหลังด้านหลังนู่นเลยนะครับ แล้วก็ ด้านนี้นะครับก็จะไป นี่นะครับที่ปลูกมันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะ นี่นะครับ ตรงข้ามกันก็จะเป็นเพื่อนบ้านตลอดเลยนะครับ เป็นนส3กไก่นะครับ เป็นโฉนดคุดเขียวนะครับโฉนดก็พร้อมโอนนะครับ นี่นะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อย ด้านหัวมุมตรงนั้นจะติดถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็ โฉนดจะระบุติดทางสองด้านเลยทีเดียวนะครับ เป็นที่เนิน โคกสวยอย่างนี้เลยนะครับ ปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวให้ชมรูปแปลงนะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับ จะติดถนนสองด้านอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้บัตรอยู่ตรงประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ทางก็จะไปอย่างนี้นะครับ ก็โค้งมาตามนี้เลยนะครับ ติดถนนสองด้าน นะครับ เนื้อที่ 29 ไร่ 2 งาน 50 ตารางวานะครับ เป็น โฉนดนส3กไก่นะครับ นี่นะครับ รูปแปลงจะเป็นประมาณนี้ ที่ดินตั้งอยู่ตำบลเขาไม้แก้ว หมู่บ้านเขาไม้แก้วนะครับ ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ มีทิวทัศน์วิวเขาค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ มองเห็นทิวทัศน์วิวเขาสวยเลย แล้วก็ จากตรงนี้ไปถนน 304 นะครับ 12 กิโลนะครับ แล้วก็ออกไปถนน 359 นะครับ ออกไปด้านนี้ระยะทาง 8 กิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับ คุณท่านใดนะครับที่มองหาที่นะครับเป็นที่นส3กไก่นะครับอยู่ในชุมชนในหมู่บ้าน นะครับตรงข้ามกันก็จะเป็นเพื่อนบ้าน แล้วก็ จะห่างอบต.ประมาณสัก1 กิโลเท่านั้นเองนะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่โคกปลูกมันอยู่นะครับติด ตรงนี้นะครับทางคุณพี่เจ้าของนะครับหรือทาง คุณพี่เจ้าของนะครับตั้งราคาไว้ไร่ละ 250,000 นะครับราคานี้รวมโอนให้กับคุณลูกค้านะครับ แปลงนี้สามารถไปเปลี่ยนเป็นโฉนดคุดแดงได้เลยนะครับเป็นนส4จได้เลย นะครับแปลงนี้ นะครับ ไปเปลี่ยนเป็นนส 4จได้เลยนะครับเป็นโฉนดคุดแดงนะครับเนื้อที่29 ไร่ 2 งาน ราคาไร่ละ 250,000 เท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับหัวมุมด้านนี้ก็จะติดถนนคอนกรีตอย่างนี้เลยนะครับ อยู่ใกล้โรงเรียนด้วยนะครับห่างโรงเรียน500 เมตรเท่านั้นเอง นะครับห่างอบต. 1 กิโลนะครับนี่ก็จะมีเพื่อนบ้าน เต็มไปหมดเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะติดถนนสาธารณะเส้นนี้นะครับก็คืออยู่ด้าน ขวามือทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเป็นที่สวนมัน สวยๆเลยนะครับ สนใจชมรูปโฉนดนะครับนส3กไก่นะครับก็ ทักไลน์เข้ามานะครับเบอร์ 098 007 5266 นะครับ 098 007 5266 นะครับ หรือโทรอีกหนึ่งเบอร์นะครับ 081 นะครับ 121 5668 นะครับเนี่ยที่อยู่ด้านขวามือทั้งหมดเลย นะครับเป็นที่โคกสวยอย่างนี้เลย นะครับด้านนี้ก็จะติดทางสาธารณะยาวๆเลยนะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่ปลูก ผลไม้นะครับตรงนี้ก็สวยเลยนะครับ แล้วก็ไปออกเป็นโฉนดคุดแดงได้เลย ด้านนี้นะครับก็จะยาวไปติดสวนอ้อยนู่นนะครับ ติดสวนอ้อยเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะตรงไปถึง เพื่อนบ้านด้านหลังเลยนะครับ นี่นะครับจะไปติดสวนอ้อยอย่างนี้ นะครับ ราคาไร่ละ 250,000 นะครับราคาที่ทาง คุณพี่เจ้าของเปิดราคามานะครับ ไร่ละ 250,000 ราคานี้รวมโอนให้กับคุณลูกค้าภายในแปลงไม่มีหลุมไม่มีบ่อ นะครับเป็นที่โคกเสมอ ปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับหัวมุมนั้นก็ ไปชนสวนอ้อยนะครับแล้วก็ตัดตรงลงไปเลยนะครับ ไปหามุมยูคาไปหาเพื่อนบ้านด้านนู้น นะครับ พื้นที่แปลงนี้นะครับจะห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ155 กิโลเท่านั้น นะครับสนามบินสุวรรณภูมินะครับ140 กิโลนะครับแล้วก็ห่างหาดบางแสนชลบุรีนะครับ137 กิโล เปรียบเทียบจากวัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ระยะทาง อยู่ที่ 98 กิโลเท่านั้นนะครับ เป็นโฉนดนส3กไก่นะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ โรงเรียนก็จะอยู่ด้านตะวันออกหมู่บ้านไปนะครับ จากตรงนี้ไปโรงเรียนก็ประมาณสัก1 กิโลเท่านั้นนะครับ ในชุมชนในหมู่บ้านทั้งหมดเลย ห่างอบต1กิโลโรงเรียน1กิโลนะครับ ห่างวัด ตัวตำบลเขาไม้แก้วก็ประมาณ1กิโลเช่นกันนะครับ วัดกับโรงเรียนจะอยู่ตรงกันเลย นะครับ ก็คุณท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นนส3กไก่นะครับ ก็พร้อมโอนนะครับโฉนดพร้อมโอน วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านน้องๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรธุรกิจอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน สนใจชมรูปโฉนดนะครับตำแหน่งที่ดินนะครับ ก็ทักไลน์เข้ามานะครับ เบอร์ไลน์ก็ 0980075266 นะครับ หรือ 0613215668 นะครับ โทรมาได้เลย สำหรับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้ ถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วย สำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ